บิตคอยนะครับตอนนี้นะมีการหลุดลงมานะครับ ซึ่งเมื่อคืนเองเนี่ยก็ทำลงไปต่ำกว่าประมาณเกือบประมาณ 29,000นะหลุด 30,000 ไปช่วงแป๊บหนึ่งเมื่อคืนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังทรงๆอยู่ในโซนแนวรับสำคัญอยู่ อีกตัวนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นคือในส่วนของตัว Luna นะครับที่ปรับตัวลงมาจากจุดสูงสุดเนี่ยถึง 80% เลย เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเรื่องราวนะครับตัว BTC แล้วก็ตัว Luna เนี่ยที่มันมีเรื่องของการหลุด peg เนี่ยว่ามันส่งผลทำให้ตลาดช่วงนี้มันลงหนักยังไงครับ สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปนะครับวิเคราะห์กราฟนะประจำวันที่ 10 นะครับเดือน 5 2565 นะครับผมก็ต้องบอกว่า ผมเองนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube มาสักพักหนึ่งเพราะว่าต้องไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนาะแต่จริงๆก็ได้หนีไปทำ TikTok เอาไว้ด้วยนะครับก็ใน TikTok เองเนี่ยก็จะเป็นอัปเดตวิดีโอสั้นๆเนาะเป็นตัววิเคราะห์กราฟ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเตือนเนาะใน TikTok เนี่ยก็จะมีเตือนในเรื่องของตัวที่มันมีการหลุดตรงนี้มาแล้วนะครับน่าจะไหลลงมาถึงโซนข้างล่างได้ซึ่งตอนนี้ก็ไหลมาเรียบร้อยนะครับก็ใครยังไม่ได้ติดตาม TikTok ผมก็สามารถไปดูได้ครับที่ผมแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับผมมาดูกันในกราฟส่วนของวันนี้ดีกว่าเนาะก็จะผมจะพูดถึงแค่ 2 ตัวหลักๆนะครับนั่นก็คือในส่วนของ Luna นะครับแล้วก็ BTC นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีอะไรให้เล่าแล้วก็อัปเดตเยอะเลยนะครับโอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัว BTC ดีกว่า ในส่วนของ BTC เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะหลังจากที่เหตุการณ์นะครับที่มันมีการหลุดตัวแฟดที่เราเคยเตือนกันไว้นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับหลุดบริเวณโซนนี้เนาะเราเคยเตือนไว้แล้ว ตอนนี้ก็ไหลลงมาแล้วนะครับ ไหลลงมาสู่โซนรับสำคัญนะครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าโซนรับสำคัญตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นโซนที่ เป็นทุนของหลาย ๆ คนดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดแถว ๆ ที่อีลอนใช่ไหมตัวเทสลาซื้อ หรือว่าเป็นทุนแถว ๆ ของ MicroStrategy MicroStrategy เนี่ยทุนอยู่ประมาณ 37,000 30,000 30,700 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แถวๆประมาณนี้20,000ถึง30,000เนี่ย28,000ถึง30,000เนี่ย จุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างจะเป็นโซนรับสำคัญมาก ๆ เลย ดังนั้นเนี่ยในภาพใหญ่นะครับ ก็ไม่ค่อยอยากให้มันหลุด เพราะถ้าหลุดไปเนี่ยนะครับเจออีกทีแถวนี้เลยครับเนี่ยเจออีกทีบริเวณนี้เลยนะครับก็จะเป็นโซนประมาณ 18,000อะไรแถวนี้เลยนะครับที่จะเป็นโซนรับที่เราพอจับต้องนะก็จะเป็นจุดแถวแถว high เดิมแหละประมาณเนี่ยครับ18,000ถึง20,000เป็นช่วง high เดิมเก่าของเขาเนี่ยครับเนี่ยประมาณ 20,000แถวๆเนี้ย คือแถวๆเนี้ยเราจะไม่ค่อยเห็นที่โล่งแล้ว ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวเราตีในส่วนของตัว volume profile เนาะจะเห็นเลยครับว่าเนี่ยครับเราจะมีโซนแถวๆเนี้ยที่เราอยู่ณปัจจุบันเนาะเนี่ยโซนตรงเนี้ยที่เป็นโซนที่มี volume ขึ้นมาเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วพอหลุดช่วงนี้ลงไปเนี่ยเจออีกทีตรงนี้เลยเห็นไหมเจอกันอีกทีตรงนี้เลยนะครับเนี่ยโซนนี้จะไม่มีแทบแบบต้องบอกว่ามีเบามากๆในการที่จะเป็นแนวรับได้ ดังนั้นเนี่ยก็ ต้องวางแผนในภาพใหญ่นิดนึงเนาะแต่โดยส่วนตัวเชื่อว่า มีปัจจัยนะครับหนึ่งที่อาจจะส่งผลทำให้ราคาหลุดหรือไม่หลุดเนี่ย นั่นคือในส่วนของปัจจัยที่เรียกว่าตัว CPI ที่เตรียมจะประกาศนะครับในส่วนของ วันพรุ่งนี้คืนวันพรุ่งนี้นะครับตัว CPI เนี่ยคืออะไรครับคือดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับที่ทางสหรัฐเขาจะประกาศเนาะแล้วก็จะเป็นตัวที่สะท้อนถึงค่าเงินเฟ้อด้วยถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเนี่ย CPI ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแสดงว่าค่าเงินเฟ้อเนี่ยสูงนั่นเองนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเนี่ยครับเราจะมาดูตรงนี้เนาะอันนี้จะเป็นการประกาศ CPI ในครั้งก่อนๆนะครับจากเว็บไซต์ Investing นะครับ อย่างครั้งเดือน 12 เดือนเมษาเนี่ยวันที่ 12 เดือนเมษาเนี่ยที่ผ่านมาเนาะค่าคาดการณ์เนี่ยของเขาเนาะอยู่ที่ 1.2% นะครับแต่ว่าค่าจริงๆที่ออกมา 1.2% แบบนี้คือไม่ค่อยมีผลนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ กรณีของเดือน 10 ใช่ไหมเนี่ย คาดการณ์ไว้ว่า CPI จะอยู่ที่ 0.5 แต่ออกจริงๆค่าจริงๆนะเยอะกว่าคือ 0.6 อย่างเงี้ยจะสะท้อนเห็นเลยว่าเอ้ยไม่สามารถที่จะคุมเงินเฟ้อเท่าไหร่แล้วซึ่งเป็นปัจจัยบวกกับทรัพย์สินที่เอาไว้ต่อต้านเงินเฟ้อครับอย่างเช่น Bitcoin ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับค่าคาดการณ์เขาบอกเขาอยู่ที่ 0.2 นะครับ 0.2 นะต้องดูว่าถ้าจะทำให้ Bitcoin ทองคำหรืออะไรอื่นๆมันขึ้นเนี่ยนะครับหรือเป็นปัจจัยบวกแล้วกันผมไม่พูดว่ามันจะขึ้นหรอกแต่ต้องเป็นปัจจัยบวก มันจะต้องอ้างอิงกับค่า PCI ที่ต้องเพิ่มขึ้นเองนะครับอาจจะเป็น 0.3 0.5 อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกเข้ามาแล้ว ทีนี้อันนี้ก็มาดูแล้วกันนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ย พอถึงแนวนี้ผมจะเป็นแนวที่ผมต้องบอกว่าดูแล้วคือเฝ้าดูก่อนคือผมจะยังไม่รีบเข้านะครับยังไม่รีบเข้าเนี่ยถ้าดูจาก volume เนาะเนี่ยครับก็จะยังเป็น volume ที่เป็นขาลงอยู่นะครับยังลงมาอยู่แล้วก็ไม่ได้มี volume อะไรซื้อคืนเข้าไปเยอะเนี่ยดูสัก4ชั่วโมงเห็นไหมครับช่วงนี้จะมีการเด้งขึ้นมาเพราะมันชนแนวต้านสำคัญเนาะแต่ว่าโครงสร้างใหญ่อะไรเองก็ยังไม่ได้บ่งบอกว่า มันจะกลับตัวได้เท่าไหร่นะครับก็เลยยังรู้สึกว่า ดูไปก่อนนะครับดูไปก่อนคนที่เล่นสั้นอะไรก็พอจะมีจังหวะเนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมอาจจะยังไม่เข้าไปยุ่งเท่าไหร่นี่ครับมันจะมีจังหวะแบบเนี่ย divergence เล็กๆตรงนี้นะครับเนี่ยแต่ก็ยังเป็น divergence ในภาพเล็กเห็นปะเป็น divergence ในภาพเล็กของ time frame 1ชั่วโมงแต่4ชั่วโมงอะไรเอ๊ะยังไม่ได้มี divergence อะไรให้เห็นดังนั้นผมเชื่อว่าไม่แน่อาจจะโดนตบลงมาได้อยู่นะครับยังไม่ได้แข็งขนาดที่จะ bet ว่ามันจะขึ้นนะช่วงนี้ก็ระวังทีนี้ ไอการที่ BTC เนี่ยหลังจากที่มันหลุดตรงนี้มาแล้วลงมาตรงนี้ได้เนี่ยจริงๆเนี่ยหลายๆคนก็มองว่ามันมีสาเหตุมาจากตัว เรื่องของ UST ที่มีการหลุด peg ด้วยนะครับตัว UST ที่มันหลุด peg เนาะหลุด peg คืออะไรหลุด peg คือการที่มันหลุดนะครับต่ำลงมาที่เพราะว่า UST เนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นอัลกอริทึมใช่ไหมครับตัว UST เขาคือเวลาที่คนจะมิ้นตัวเหรียญ UST เนี่ยนะครับหรือมันจะมีมูลค่า1ต่อ1เท่ากับเงินดอลลาร์ใช่ไหมเวลาที่จะมีคนมามิ้นเนี่ยเขาจะมีการเอา Luna ไป burn นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ตัวราคา Luna เนี่ยนะครับโอ้ขึ้นสูงมากเลยนะครับเนี่ยขึ้นไปไกลมากเลยแล้วก็ UST ก็พยายาม stable อยู่นี่คนก็มิ้นไปเอาไปวาง stake กันใน Uncle ไปอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเพราะดอกเบี้ยนั้นให้สูง มันก็เลยทำให้ตัว Luna ขึ้นไปเรื่อยคนมิ้นกัน ทีนี้ประเด็นเนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่มันลงมาตรงเนี้ยนะครับจะเห็นเลยนะว่าตอนนี้ค่ามันไม่เท่ากับ1ดอลลาร์แล้ว มูลค่ามันเนี่ยหลุดมาอย่างปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ประมาณ 0.92 เนาะกลับขึ้นมาแล้ว แต่เมื่อคืนเนี่ยนะครับหลุดลงไปเหลือ 0.6 นะครับดอลลาร์ US ต่อ UST เลยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นจุดที่บอกว่าเฮ้ยน่าจะมีคนเทขายอย่างหนักแหละ ซึ่งเราก็ไม่รู้แหละ อาจจะเป็นกองทุนอาจจะเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาฟาร์มตัว stable coin ของเขาเสร็จแล้วเขาก็เท UST ทิ้ง ซึ่งมันทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าหลุด peg เพราะว่าโดนเททิ้งแบบรุนแรงเนาะแล้วก็มีการอาจจะ panic ของคนเทตามอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็หลุดลงมาพอหลุดลงมาเนี่ยมันทำให้ตัวความเชื่อมั่นของตัว Luna เนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเนาะทีนี้นะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะไม่ว่าจะอ่านจากหน้าเพจผมหรือว่าตามจากที่อื่นๆเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวของตัว Luna เนี่ย Luna Foundation ใช่ไหมเขามีการซื้อ BTC มาเพื่อเป็น reserve ในการสำรองใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับประเด็นมันคือตอนที่หลุด peg นะครับกลไกที่เขาใช้ในการซื้อคืนเนี่ยเขามีการโอนนะครับนี่จะให้ดูนี่เนาะเขามีการโอนตัว BTC นะครับที่เขาซื้อไว้เป็น reserve หรือเงินสำรองเนี่ยออกไปที่ Exchange มันเลยทำให้คนหลายๆคนอ่ะคิดว่านะครับตัว Luna Foundation เนี่ยเขาอาจจะมีการเทขาย BTC ซึ่งจำนวนเยอะมากนะครับ 40,000 กว่า BTC เลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยอย่างเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการโอนออกไปเพิ่มอีกนะครับหมด max เลยนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยเขามีอยู่ประมาณ 70,000 ใช่ไหมเขาโอนออกไป 40,000 กว่าก่อน แล้วเขาก็โอนอีกที่เหลือนะครับอีกประมาณ 28,000เนี่ยออกไปหมด max คือตอนนี้เกลี้ยงเลยโอนไปที่ Exchange ประเด็นคือตอนนี้เรายังไม่รู้เขาจะโอนไปทำอะไรเนาะคือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะโอนไปทำอะไร แต่ว่าการที่โอนออกไปแบบนี้นะครับเคลื่อนย้าย BTC ใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ คือตลาดมันก็เกิดการ panic ว่าเฮ้ยเขาจะโอนออกไปขาย เพื่อที่จะเอาเงินที่ขายนั้นนะมาอุ้มตัว UST หรือเปล่านะครับนี่ไม่ให้มันหลุด peg นะครับ นะมันก็เลยเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้น นะครับก็เลยเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้นว่าทำไม BTC ถึงมีการปรับตัวลงค่อนข้างที่จะแรงนะครับเพราะคนก็กลัวการเทที่เกือบประมาณ 70,000 กว่าเหรียญนะครับ 70,000 กว่า BTC ใช่ไหมแล้วก็รวมถึงการที่ Luna หลุด peg แล้วก็การที่ SUTS การที่ UST หลุด peg แล้วก็เกิดการสูญเสียความเชื่อมั่นนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ Luna กราฟ Luna นิดนึง ต้องบอกว่ากราฟ Luna เนี่ยค่อนข้างที่จะพอเรามาเห็นมันเฉลยเรียบร้อยเนาะค่อนข้างที่จะขึ้นไปเป็น 5 wave สวยมากเลย 1 2 3 4 5นะครับแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะจบชัด wave สุดท้ายก็เป็น 1 2 3 4 5 จบนะครับค่อนข้างที่จะชัดพอสมควร ชุดเนี้ยที่ลงมานะครับก็น่าจะเป็น A B C หรือว่าอาจจะเป็นขาแรกก็ได้นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าลงมาเนี่ยนะครับจะสังเกตเนาะ น่าจะลงมาในลักษณะของซิกแซกที่ลงค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ลึกนะครับลงมาโซนแถวๆ 78.6 แล้ว ซึ่งจริงๆเมื่อวานเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันมีโซนเนี้ยที่น่าสนใจคือประมาณ 33 แถวๆนี้นะครับ33แถวๆเนี้ยที่มันเป็นโซนที่มีแนวรับย่ำค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าผมก็มองไว้อยู่ว่าคิดว่ามันอาจจะลงมาถึงหรือเปล่าเพราะตอนแรกเมื่อคืนมันยังแถวๆประมาณแบบ70 กว่าใช่ไหมตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โหไหลลงมานี่แหละนะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าตอนเนี้ยผมก็ยังคิดว่ายังดู Luna ไว้ก่อนแต่ถามว่ามันเป็นโอกาสสำหรับใครหลายหลายคนไหมอันนี้ครับมันลงมา0.80% เลยนะ ถ้าเกิดว่ายังคิดในเชื่อของอัลกอริทึมของตัว Luna อยู่นะครับยังคิดว่ามันมีประโยชน์อะไรเยอะแถวๆนี้ก็เป็นโอกาสในการเก็บของได้เหมือนกันนะครับแต่โดยส่วนตัวถ้าเป็นนักเก็งกำไรเนาะอย่างผมดูจากกราฟเป็นหลักเลยก็จะเห็นว่ายังไม่ได้มีทรงให้เล่นกราฟยังเป็นลักษณะของการลงมาอยู่ในโซน oversold อยู่นะครับอาจจะรอให้มันจบก่อนแล้วก็4ชั่วโมงเองนะครับก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณการกลับตัวอะไรชัดเลยเห็นไหมไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวเลยครับมีแค่แท่งนี้ขึ้นมาเนาะก็ยังมองว่าน่าจะยังไม่ค่อยสงบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากแบ่งไม้ซื้อเพราะเชื่อในพื้นฐานของมันนะครับก็ลองดูอันนี้ไม่ขัดศรัทธาอยู่แล้วแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเล่นตามกราฟเป็นหลักนะครับดังนั้นก็จะรออยู่นะครับนะก็จะรออยู่ด้านอาจจะลงมา 88.7 แถวนี้ก็ได้โซน high เดิมตรงนี้ก็ยังไม่ถึงใช่ไหมครับเนี่ยโซนเนี้ยถ้าดู volume profile ก็วัดไปนิดนึง นะครับ ก็จะเห็นเนาะเนี่ยโซนที่จะมีใน volume อีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นโซนนี้นะครับเป็นโซนตรงนี้นี่ ก็จะแถวประมาณ 19ถึง15 เลยนะครับแถวนี้จะมี volume เยอะลงมาต่ำๆจริงๆก็นู่นนะครับ 7-8 เหรียญอะไรแถวๆนั้นซึ่งเป็นจุดครั้งที่แล้วที่ผมเข้าไปนะครับตอนนี้ run มา ประมาณนี้สำหรับ Luna เนาะก็เนี่ยครับลองใช้ volume profile ในการหาแนวในการรับของดูก็ได้จะสังเกตเนาะว่าเนี่ยว่าหลุดมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้มัน volume ไม่เยอะเนี่ยมันเยอะอีกทีโซนประมาณ19 15 เลยนะครับแล้วก็ BTC เองเนี่ยนะครับจะเห็นเนาะเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดแนวนี้ไปผมก็คงรออีกทีก็คือแถวๆ 20,000 เลยนะครับเนาะก็ถ้าเกิดใครจะเล่นยาวถือไม้ก็ถือไปในส่วน BTC เนี่ยผมต้องบอกว่าผมยังคง DCA ในส่วนของพอร์ต DCA อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับให้ราคาเป็นยังไงไม่สนเพราะว่าเรามองระยะยาวมากๆนะครับแต่ว่าในส่วนของการเล่นสั้นที่เป็นเล่นรอบเล่นอะไรแบบเนี้ยคือตัว BTC เราไม่ได้เล่นมาสักพักนึงแล้วตั้งแต่หลุดเนี่ยครับเราเล่นช่วงนี้ใช่ไหมช่วงเบรกนะครับนี่ช่วงเบรกเราเล่นเข้าไป run ไปพอหลุดตรงนี้เราก็ออกนะครับถึงจะไม่มีกำไรมากแต่เราไม่ขาดทุนใช่ไหมแล้วไหลลงมาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรต่อนะเพราะว่ามันยังไหลลงมาไม่ได้มีจุดกลับตัวนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้สำหรับตัว BTC แล้วก็ Luna เนาะมาเล่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆฟังกันทั้งในส่วนของตัว Luna ที่ส่งผลต่อ BTC ในการลงรวมถึงตัวเรื่องที่จะมีตัว เลขนะครับ CPI พรุ่งนี้ด้วยนะครับตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับก็ระมัดระวังนะครับช่วงนี้นะก็ บริหารกระจายพอร์ตให้ดี diversify พอร์ตให้ดีนะครับแล้วก็บริหารเรื่อง money management ในมือให้เราให้มันดีนะครับเราก็จะคุมความเสี่ยงได้และอยู่ในตลาดให้นาน ในช่วงของตลาดหมีแบบนี้ผมต้องบอกเลยว่า คือมันก็จะกึ่งๆจะหมีแหละนะครับแต่ว่าจริงๆภาพมันเป็น sideway นะแต่ว่ามันก็มีโอกาสจะไหลลงมาเป็นหมีได้ทีเนี้ยประเด็นคือหลายคนเนี่ยมักจะออกจากตลาดไปนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า คือมันไม่แปลกหรอกที่จะออกจากตลาดเนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังโอเคกับ crypto อยู่ผมอยากให้ออกจากตลาดได้แต่ว่า คืออาจจะติดตามข่าวสารมันอยู่เรื่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของตัว crypto ต้องบอกมันเป็นโลกที่เร็วมาก ผมสังเกตหลายครั้งแล้วที่แบบว่าเวลาที่โอกาสมันกลับมานะครับ แล้วหลายๆคนออกจากตลาดไปโดยที่ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นะครับก็ มักจะกลับมาขึ้นตอนที่ราคามันสูงอีกครั้ง ซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้เงินจับเงินอะไรกับเขาสักที ดังนั้นเนี่ยอาจจะให้ศึกษาดูนะครับเนี่ย crypto การลงเยอะๆมันเรื่องปกติมามันเคยลงมาเนี่ยครับถ้าสังเกตนะช่วงนั้น 20,000 ก็ลงมาเหลือ 3,000 ได้ตรงไหนก็ลงมาได้มันจะขึ้นไป 60,000 มันจะลงมาเหลือแบบหลักไม่กี่หมื่นหลักต้นหมื่นมันก็เป็นไปได้หมดนะครับแต่ว่าเวลากลับมาครับคุณจะต้องอยู่ในขบวนให้มันทันถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในด้านนี้นะครับต้องเข้าใจตลาดนิดนึงต้องเข้าใจตลาดนิดนึงนะครับก็อาจจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะต้อง เก็บความรู้นะครับอาจจะไม่ใช่เก็บความรู้ในเรื่องของการที่จะต้องมานั่งลงทุนนั่งเทรดอย่างเดียวอาจจะเป็นความรู้ในเรื่องของการไปเรียนรู้ mechanic การไปเรียนรู้เหรียญต่างๆว่ามันมีโอกาสมีช่องทางอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับก็อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนไปลองทำกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ